ทีวีแชมเปี้ยน เมนูที่เราจะทำในวันนี้ นั่นก็คือ
Chicken Alfredo Fettuccine ขั้นตอนแรกในการทำแป้งโดส่วนผสมก็คือแป้งอเนกประสงค์ ไข่ไก่ น้ำมันมะกอก ใช้แป้งอเนกประสงค์1ถ้วยตวง ร่อนแป้งทำให้แป้งแตกออกมาเป็นเม็ดเล็กๆ ทำแอ่งตรงกลาง แล้วตอกไข่ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือ จากนั้นนวดให้เข้ากัน เมื่อนวดเสร็จแล้วจึงได้เป็นก้อนดังนี้ โดยนำแป้งที่นวดเสร็จแล้วไปพักไว้อย่างน้อย 15 นาที เข้าสู่ขั้นตอนการทำเส้น รีดแป้งจากเป็นก้อนให้เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นนำมารีดด้วยเครื่องทำพาสต้าไล่ไปตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 4 โดยในขณะที่รีดแป้งอยู่นั้น ต้องนำแป้งอเนกประสงค์มาโรยไว้ตลอดเวลา เพื่อที่การทำเส้นนั้นจะได้ไม่ติดเครื่อง เมื่อนำแป้งที่รีดเสร็จแล้วเข้าสู่ช่องทำเส้นเฟตตูชินี่ เมื่อเสร็จแล้วจะได้รูปร่างของเส้นแบบนี้ นำเส้นไปลวกให้เกือบสุก เพราะว่าหากลวกจนสุกแล้ว เมื่อนำไปผัดจะทำให้เส้นไหม้ได้ต้องระวัง และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดในการทำอัลเฟรโด มีกระเทียมสับอกไก่ หอมสาพาสลีย์สับละเอียดเห็ดแชมปิญองหั่นบาง ขั้นตอนแรกในการผัดกระเทียมและหัวหอมให้มีกลิ่นหอม จากนั้นตามด้วยอกไก่ ใส่เห็ด แล้วตามด้วยฮัมวี่คำ1ถ้วย จากนั้นผัดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้ว ใส่เส้นผัด จากนั้นจึงคนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย เมื่อผัดจนเส้นเข้ากันกับซอสแล้ว ให้โรยพาสลีย์เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
กับเมนู Chicken Fettuccine Alfredo นั่นเอง เมนูต่อไปนั่นก็คือ
เค้กแครอทขั้นตอนแรกการทำตัวเค้กมีส่วนผสมดังนี้ นำเนยสดน้ำตาลทรายตีลงในอ่างผสมให้เข้ากัน จากนั้นตอกไข่ไก่ใส่แป้งเค้กเกลือป่นผงฟูแล้วใช้เครื่องตีไฟฟ้าตีต่อไป โดยในการใช้เครื่องตีไฟฟ้านั้นจะต้องระวัง เพราะว่าเครื่องตีนั้นมีขนาดมอเตอร์ที่เล็กการใช้งานจึงต้องระมัดระวัง จะต้องเปิดปิดเป็นระยะระยะมิฉะนั้นแล้วมอเตอร์อาจจะไหม้ได้ต้องระวัง ใส่เบกกิ้งโซดา เติมกลิ่นวานิลา จากนั้นตามด้วยแครอทขูดฝอย ผิวมะนาว เม็ดมะม่วงหิมพานต์แคนเบอรี่ จากนั้นใช้ไม้พายคนให้เข้ากันนำเข้าเครื่องอบ 15 นาทีที่ 180 องศา ในการใช้เตาอบนั้นจะต้องมีการวอร์มเตาอบเสียก่อน ไม่เช่นนั้นการอบขนมจะทำให้ขนมไม่สุก เนื่องจากอุณหภูมิภายในตู้อบนั้นไต่ระดับไปไม่ถึงขั้นตอนต่อไปเป็นการทำครีมแต่งหน้าเค้ก มีส่วนผสมดังนี้ นำครีมชีส น้ำตาลทราย และเนยสดรสเค็ม ตีด้วยเครื่องตีไฟฟ้าจนเนื้อเนียนเข้ากัน จากนั้นเติมสีผสมอาหารลงไป ตีส่วนผสมจนเนื้อเนียนเข้ากัน แล้วตักใส่ที่บีบครีมเพื่อตกแต่งหน้าเค้ก ตกแต่งหน้าเค้กได้ตามใจชอบ
เลยออกมาเป็นเค้กแครอทที่แสนอร่อยอย่างนี้นี่เอง ง